สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ
พาเพื่อนกิน
อยู่กับผมเจ
และดิฉันสตางค์ค่ะ อุ้ยเจไดคะวันนี้เรามากันที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่เขตเมืองเก่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่พลาดไม่ได้ในการมาเที่ยวภูเก็ตเลยนะครับผม คุณตังรู้ไหมครับว่าเขตเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีอะไรเด่นบ้าง
ไม่ค่อยเลยค่ะ
อืมงั้นที่แน่ๆเลยครับ ลองมองดูรอบๆไปเลยครับผมสถาปัตยกรรมที่นี่เป็นวัฒนธรรมร่วมระหว่างชาวจีนและมาลายูจะเห็นถึงว่าเป็นรูปแบบตึกที่ค่อนข้างจะ mix กันหลาย ๆ วัฒนธรรมรวมกันนะครับผมโดยที่สถาปัตยกรรมรูปแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเปรานากันนะครับผม
ว้าว
ครับผมโดยที่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากที่สุดของเขตนี้เลยครับผมนั่นก็คือหอนาฬิกาเขตเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ใครจะมาเที่ยวที่นี่พลาดไม่ได้ที่จะมาถ่ายรูปคู่กับหอนาฬิกานี้เลยนะครับผม
อืมนอกจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะเป็นจะเป็นจังหวัดที่เอ่อมีสถาปัตยกรรมสวยๆสถานที่สวยๆแล้วเนี่ยยังมีร้านอาหารอร่อยๆด้วยใช่ไหมคะคุณเจได
ใช่เลยครับผมผมได้ยินแล้วเนี่ยหิวไปเลย
วันนี้ดิฉันเนี่ยมีเมมีร้านอาหารแล้วก็เมนูเด็ดๆมาแนะนำคุณเจไดด้วยค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยครับผมว่าแต่เราจะไปกันยังไงดีวันนี้ผมไม่ได้เอารถมาซะด้วย
อืม รถประจำทางค่ะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านตู้กับข้าวแล้วค่ะ เป็นร้านดังจังหวัดภูเก็ตนะคะ
อืมผมหิวแล้วเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปกันเลย
ลองเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของเรานะครับอันนี้คือเมนูของร้านเรานะครับคุณลูกค้าดูก่อนได้เลยครับ
เออไม่ทราบว่าที่ร้านนี้มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะเห็นว่ามีหลายเมนูเลยที่เป็นที่ยอดฮิต
ใช่เลยครับร้านเรามีเมนูแนะนำมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมนูนี้นี้นี้หรือเมนูนั้นนั้นนั้นครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากได้เมนูไหนครับ
ถ้างั้นเอาเป็นเมนูอันนี้ นี้ นี้ นี้แล้วกันนะ
ครับเป็นเมนูอันนี้หนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งและอันนี้หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะส่งออเดอร์เข้าครัวให้เลยนะครับคุณลูกค้ารออาหารประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวได้รับเลยครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับขออนุญาตเก็บเมนูครับครับผม
A few moments later.
อืมเมนูน่าทานมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหจริงค่ะมีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วก็ลองชิมกันเลยไหมคะ
ครับผม อืม ร้อนครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ใช่ไหมครับรสชาติดีมากเลย อืมอิ่มมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะแต่อย่าเพิ่งอิ่มค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะไปกินของหวานเจ้าดังของจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ
อืมได้ข่าวว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมครับร้านนั้น
ใช่ค่ะมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ควรพลาดที่จะไปกินร้านนี้กันเลยค่ะ
อ๋อไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปกันเลย
เอาแอลไม่ใช่แอลไม่ใช่อ้าว โอ้ผู้หนุ่มสาวเอารับอะไรดีจ๊ะ
มีเมนูแนะนำไหมครับผม
อืมร้านเราก็จะมีสามเครื่องครับ โอเอ๋วเฉาก๊วยก็มีซ่าหลิมด้วย รับอะไรดีจ๊ะ
อืมเอาทั้งสองเลยดีกว่าผมว่า
เอาทั้งสองเลย
ใช่
โอเคเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ้วยละยี่สิบสองถ้วยสี่สิบจ้า
รับสแกนไหมครับผม
รับสแกนสักครู่ อ่า นี่เลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ไว้อุดหนุน
ะ
ับ
ใหม่นะ
ครับผม
ค่ะ เราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะคุณเจได
อืมน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
อืมอร่อยมากเลยค่ะลองชิมไหมคะ
อืมครับผม อืมอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยเป็นของที่ต้องลองจริงๆนะเนี่ยมาเมืองภูเก็ตนี้
ถูกต้องเลยค่ะ
Three hours later.
สตางค์ครับเรากำลังจะไปที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตลาดใจกลางเมืองภูเก็ตค่ะซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากค่ะแล้วก็มีของน่ากินน่ากินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวนะคะหลายสัญชาติเนี่ยรวมตัวกันค่ะทั้งมีทั้ง ไทยจีนมาลายูอินเดียนะคะหรือว่าจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็ไปเหมือนกันค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยครับเนี่ยงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปกันเลยค่ะอยู่ข้างหน้านี้เอง
ไปกันเลย
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างเจไดวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ เมืองภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองที่สวยมาก อาหารก็อร่อย คนก็เยอะนะครับผม
ถูกต้องเลยค่ะ เมืองภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากๆเลยนะคะ
จริงครับผม ก็สำหรับถ้าคนอยากมาสัมผัสกับอ่าประสบการณ์แบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับ ต้องมาจริงๆ เมืองเก่าภูเก็ต ทั้งหลากหลายอาหารอร่อยผู้คนเยอะแยะนะครับผม
ค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย